ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาพบกับผม เอาโจคนโก้คือเก่านะครับผม วันนี้พาพี่น้องมากินบักพ้อครับ บักพ้อดกครับ นี่ไปเก็บมาอีกต้นหนึ่ง ดกเป็นตาหน่าย ดกเป็นตาหน่ายพี่น้อง โอ้ ใส่พริกป่นลงไปครับ ใส่พริกป่นลงไป ใส่ข้าวคั่วจักหน่อย ร้อนพี่น้อง ประเทศไทย ประเทศไทยร้อนมากนะครับ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร เกิดอาเพศอะไรหรือเปล่าไม่รู้ ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ใส่เกลือสักหน่อย เนื้อกินหลายนะครับพี่น้อง บักแตงโม บักม่วง เนี่ย ประเทศไทยแนวกินหลาย อยู่ญี่ปุ่นก็มีแนวกินจั่งซี้ บ่ใส่ผงนัวนะครับผม ผงนัวบ่มี มันไปซื้อลืม นี่ครับ อันนี้ครับ ปอกบักหมี่ใส่เลย ปอกบักพ้อโยนใส่ โยนใส่เลยครับ แจ่ว แจ่วนะครับ แจ่ว ขาดซ้อนเนาะ บักพ้อนวลมันทันเต็มดีแล้วพี่น้อง นี่ ว้า สมวันหยังโลดพี่น้องเอ้ย โอ้ ส้ม <laughs> คนตาดีเนี่ย ตาบอดเลย โอ้โห ตาย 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 คนตาบอดนี่มื่นตาได้นะครับ บักพ้อนี่ครับ ส้มแฮง มาพี่น้องมา กินนำกันครับ แข้วกัดโลด อุ้ย แนวปอก โอ้โห ปอกใส่ ปอกใส่ในถ้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะครับ คำใหญ่ๆ
บัว
ครับ กินกับคุณยายครับพี่น้อง แซ่บบ่ แซ่บบ่
เข้ม เข้ม
เข้มจั่งใด ความรู้สึกเป็นจั่งใด
ทั้งเข้มทั้งส้ม
สดอีก
บ่ บ่ เผ็ดก็เผ็ด
มาสดอีก
บ่ บ่ มึงมาบังคับกู เผ็ดก็เผ็ด
นะครับ ปอก โอ้ย มันบ่ค่อยเจาะ มดแดงเจาะ นี่พี่น้อง มาเลย บักข้อ บักข้อ ดึกเข้าไปนี่ ค่าแรงนี่ปานเหล็กไหลเลยครับ <laughs> เหล็กไหลรุ่นพิเศษ ไม่ต้องเพิ่งหยังนะครับ เหล็กไหลรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ เป็นพวง เป็นพวงเลย ใครอยากกินมาเด้อครับพี่น้องเด้อ มาเด้อ แซ่บคือเก่า คนเดียวนี่ละ แข็งๆ ยายกินหมากคือเก่า ข้างล่างนะครับ มาพี่น้อง คำแรกแหกหมานนะครับ ให้ทุกคนนะครับ มากินนำกัน ป๊าด ผม โอ้โห ทั้งส้มทั้งเผ็ด คำที่สองพี่น้อง คำที่สอง ให้ทุกคนที่เก่าละ อีกคือกินบ่หมดพี่น้อง สมบูรณ์ กินบ่หมด กินบ่หมด โอ้ย ส้ม ครับ มาเด้อครับ แต่ละต้นอยู่ต้นมันเนี่ยมีแต่พวงแบบนี้เลยนะครับ เต็มเลย มือปากทางเข้าบ้านเนี่ยครับ บ้านหนองฆ้องใหญ่นะครับ ผู้ใดอยากกินมานะครับ ตำบลสำโรง อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นนะครับผม
คลองเจริญ
คำนี้ให้คนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ คำที่สามนี่ ในบั้งที่สามให้คนที่อยู่ต่างประเทศครับพี่น้อง เอาเข้าปากนะครับผม โอ้ สำหรับวันนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง อำลาวาจากครับ สวัสดีครับ ส้มหลาย บ่ไหว บ่ไหว บ๊ายบาย บ๊ายบาย ทั้งส้มทั้งเผ็ด